สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปของชาวราศีตุลนะคะ ความรักนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ เป็นธาตุลมนะคะ ตัว The Empress เนี่ยมันหมายถึงความสำเร็จความสมบูรณ์การแต่งงานเป็นมารดามีบุตร หรือว่าดวงเป็นคุณนายก็ได้ ถ้าตัวคุณกำลังคิดถึงการแต่งงานได้เป็นการงานมงคลสมรส เป็นงานที่มงคลนะคะอะไรได้หมดเลย หรือว่าคุณกำลังคิดจะเป็นแม่คนใน The Empress ตัวนี้นะคะ ที่ออร่าต้องบอกนิดนึงว่าตัวนี้ดูสมบูรณ์ดูเป็นแม่ดวงคุณนาย ดูเป็นอะไรที่แบบว่ากำลังจะเตรียมตัวแต่งงาน หรือเป็นเจ้าสาวอะไรสักอย่างนึงเนี่ยค่ะเขาน่าจะเป็นลักษณะนั้นมากกว่าตัวของชาวราศีตุลเนี่ยนะคะ ถ้าคุณไม่ได้แต่งงาน คุณก็จะต้องมีดวงเป็นคุณนายในอนาคตแน่ๆเลย แต่เนี่ยมันเป็นปัจจุบันที่ออร่าดูเนี่ย มันเป็นปัจจุบันของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ คุณคนนี้จะต้องเป็นในลักษณะที่ออร่าบอกว่ามีความสำเร็จ แล้วก็ไปที่ไหนก็แล้วแต่ตัวคุณเนี่ยจะมีความเป็นออร่าอยู่ที่ตัวคุณเองนะ มีความสวย มีความสง่า พร้อมเป็นเจ้าสาว หรือพร้อมได้อะไรใหม่ๆ พร้อมได้แต่สิ่งดีๆ คุณจะเข้าเกณฑ์ที่ออร่าพูดในคลิปนี้นะคะ ต่อไปนะคะสิ่งที่คาดหวังเนี่ยเขาได้ The Star เขาบอกว่าสิ่งที่เขาฝันไว้เนี่ยมันต้องเป็นจริง ต้องมีความสว่างสดใส มีสิ่งที่ดี สิ่งดีๆเนี่ยมันกำลังจะเกิดขึ้น ฉันจะต้องเป็นหนึ่ง เป็นที่หนึ่ง เป็นดาว ใครก็ต้องจ้องมาที่ฉันมองที่ฉัน เหมือนว่าคุณจะแต่งงานเนี่ยยังไงคุณก็ต้องสวยหล่อที่สุดค่ำคืนนั้นน่ะ คุณจะต้องเป็นดาวประจำตรงนั้น แล้วฉันก็ perfect ที่สุด ฉันก็ดีที่สุด งดงามที่สุดในความคิดอะนะ คือคนเราอ่ะมันจะแต่งงานหรือว่ามันกำลังจะมีสิ่งดีๆ มันก็ต้องคิดแต่สิ่งที่ดีๆอ่ะ คิดแต่เรื่องของจินตนาการสิ่งที่มันมันเลิศเลอ perfect อะใช่ไหม อันนี้เขาคิดอย่างนั้นจริงๆนะ แต่ว่า สิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ยมันสำคัญกว่าสิ่งที่คิดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาป้องกันเลยนะ อันนี้เราต้องบอกก่อนนะ ถ้าเกิดว่าณวันนี้นะคะ ราศีตุลบางท่านเนี่ยที่มีออร่าอย่างที่ออร่าบอกหรือว่ากำลังจะแต่งงานหรือว่าเฮ้ยฉันเป็นดาวอ่ะฉันดีอ่ะฉันเด่น คุณจะเข้าเกณฑ์ที่ออร่าพูดต่อไปนี้นะคะ แต่ไม่ต้องตกใจนะห้าดาบกับตัวเดทมันขึ้นนะคุณไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคือมันเข้าสู่สถานการณ์โรคระบาดด้วยไง ที่มันขึ้นมาห้าดาบตรงนี้นะคะเราต้องบอกนิดนึงนะคะว่าถ้าคุณจะจัดงานหรือคุณจะมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาบอกว่าห้าดาบตัวนี้คุณต้องต่อสู้กับความยากลำบากในสภาวะอากาศหรือสิ่งแวดล้อมที่มันไม่เป็นใจ แล้วที่สำคัญคือไม่อาจจะชนะธรรมชาติได้ เพราะมันไม่ชัดเจน เขาบอกว่ามันไม่ชัดเจน มันเป็นเห็นหมอกไหมคะ หมอกมันมาแล้วก็อากาศมันปกคลุมที่มันแบบมันไม่ค่อยดีอ่ะ ในช่วงนี้อากาศมันไม่ค่อยดี แล้ววันที่เราจะทำงานที่มันดีเนี่ยมันจะได้ผลไหมเลิกก็มาแล้ว ไอ้นู่นก็มาแล้ว สิ่งดีๆก็มาแล้ว แล้วมันจะเป็นไปได้ไหม ไพ่ตอบมาเลยนะคะ หยุดทุกอย่างนะหยุดนะคะ ต้องหยุดนะคะ หยุดเพื่อที่เราจะเริ่มใหม่ แล้วถามว่าโอล่าฉันเตรียมไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องหยุดค่ะถ้าเกิดว่าเกิดมันเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยคุณรับผิดชอบไม่ไหวหรอกนะคะเพราะตัวเดทกับตัวห้าดาบเนี่ยมันมาเตือนว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ยมันกำลังจะเกิดขึ้นคือห้าดาบเนี่ยถ้าคุณเป็นไปได้เนี่ยอยากให้คุณเนี่ยหยุดเสียก่อนหยุดเลยนะคะมันจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ก็ตามตัวห้าดาบขึ้นมาเดทขึ้นมาอีกเนี่ย เราต้องบอกนะหยุดหยุดได้เลยนะหยุดแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะหยุดแล้วเริ่มต้นใหม่กับมันถามออร่าว่าออร่าแล้วหยุดแล้วเริ่มต้นใหม่อ่ะเมื่อไหร่เมื่อไหร่ออร่าตอบฉันหน่อยได้ไหม มันก็ต้องพักไปก่อนนะคะแล้วเราค่อยเริ่มมันใหม่การบางครั้งเนี่ยในการที่เราได้จัดได้เตรียมงานเสียเงินเสียทองไปแล้วมันอาจจะเป็นการฟาดเคราะห์อะไรบางอย่างของเราไปก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปเสียดายเสียใจเดี๋ยวพอโรคระบาดหรือว่าสิ่งที่มันคาดเดาไม่ได้มันจบลงไปเนี่ยเราก็ค่อยจัดงานเอาใหม่ได้ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมเสียนะคะถ้าว่าเราไปเชิญคนมาเยอะๆเนี่ยไอ้เงินที่เราจ่ายไปแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กับไอ้คนที่มางานเราแล้วติดไปทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยนะคะซึ่งเราจะรับผิดชอบชีวิตคนอื่นไม่ไหวเพราะเรามีความสุขกันแค่สองคนแต่ที่เหลือนี่ต้องรักษาโรคตลอดชีวิตอย่างเงี้ยเราก็ต้องเลือกด้วยฟาดเคราะห์ไปแล้วกันแล้วมีหนทางให้ฉันแก้ไขไหมออร่ามีค่ะคุณได้หกเหรียญทำบุญเยอะๆทำบุญมากๆทำบุญให้กับเด็กที่ยากไร้ผู้คนที่โหยหิวโหยหาตั้งใจที่จะไปทำเนี่ยฉันเดินไปเนี่ยฉันเห็นเนี่ยฉันจะทำบุญกับเด็กคนไหนก็ได้ที่รู้สึกว่าคนเนี้ยน่าจะลำบากสมมตินะคุณมีเงินติดกระเป๋าไปสักพันสมมตินะคะคุณเห็นเด็กคนนี้ลำบากมากเลยคุณให้ข้าวเขากินสักมื้อก็ยังดีหรือว่าเขาอยากจะกินขนมอะไรเขาจะได้กินของเขาในหนึ่งมื้อนั้นไงคะซึ่งเขาอาจจะไม่ได้กินอย่างนี้อีกเลยเพราะเขามาเจอเราแค่ครั้งเดียวอย่างเงี้ยเราก็ให้สิ่งที่เขาอยากได้ให้มันสมหวังในตอนนั้นน่ะนะคะเรียกว่าการทำบุญอย่างเต็มที่ของเราอ่ะคือเราอยากทำอ่ะแล้วมันจะรักษาสถานภาพแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างของเราเนี่ยให้มันคงอยู่สถาวรต่อไปทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายไปสู่สภาวะปกตินะคะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะทำงานง่ายขึ้นการค้าการขายการลงทุนมันก็ไม่ขาดทุนเผลอๆไอ้เจ็ดเหรียญที่คุณเสียไปเนี่ยที่คุณลงทุนไปแล้วเนี่ยนะคะมันอาจจะได้มากกว่านั้นก็ได้นะคะในช่วงที่เรารอจังหวะและโอกาสในช่วงนี้เราก็ทำบุญไปทำไอ้นู่นไอ้นี่ไปที่เราพอทำได้เราก็ทำไปเลยค่ะไม่ต้องกังวลนะคะเพราะคุณเป็นนักสู้อยู่แล้วนี่เห็นไหมคะดูสิห้าดาบมาเนี่ยฮะคุณแบกมาเลยไม่สนใจอะไรหรอกฉันจะชนะฉันจะต้องทำให้ได้ฉันจะต้องก้าวไปให้ได้ใช่ค่ะก้าวไปให้พ้นวิกฤตนี้ก่อนนะคะแล้วเราค่อยไปเจอสิ่งที่มันดีๆนะคะ ส่วนตัวเดทเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าเดทเนี่ยมันมาคู่กับห้าดาบก็หมายถึงว่าการจบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เริ่มต้นใหม่เพราะสภาวะอากาศหรือสภาวะแวดล้อมไม่เอื้ออำนวยนะคะไปทำบุญกันซะไปทำบุญให้ทานเด็กหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณถนัดนะคะก็ไปทำทำไปเถอะค่ะมันได้ของตัวคุณเองเราแค่มาบอกให้ฟังเฉยๆส่วนการทำหรือไม่ทำมันอยู่ที่คุณเพราะว่าเนี่ยมันขึ้นแล้วก็บอกให้ฟัง ว่าอย่าวิตกกังวลกับสิ่งที่เราต้องหยุดต้องพักก็คือพักอย่าไปฝืน ฝืนมีแต่เสียกับเสียนะคะเราบอกก่อนเพราะว่าต้นเนี่ยมันดีมากเลยตัวตนมันดี แล้วก็ความคิดเนี่ยมันดี แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันนี่สิคะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะไอ้สิ่งที่ไม่คาดฝันมันมาเพราะเราไม่ได้วางแผนไว้ถูกไหมคะไอ้สิ่งที่ไม่คาดฝันมาเนี่ยมันอะไรก็ได้ที่เราไม่ได้วางแผนอะมันจะเข้ามากระทบเราซึ่งทำให้เราไม่สามารถที่จะไปต่อได้ ก็ต้องหยุดแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็ดูแลสุขภาพแฟนเราก็เท่านั้นเอง ดูแลกันและกันให้มันอยู่ในสภาวะที่ทุกข์ฉันก็ดูแลเธอสุขฉันก็ดูแลเธอเนี่ยค่ะ มันก็ดีกว่าการที่เราจะไปตามคนมาร้อยแปดพันเก้ามาเป็นสักขีพยานแล้วติด โรคกันไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่แล้วใช่ไหมเขามางานแต่งเราแต่เขากลับไปพร้อมโรคอย่างเงี้ยใครเขาจะสรรเสริญบ้างล่ะคะเขาก็จะมีแต่กล่นด่าเราแล้วมันคุ้มกันที่ไหนอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลือกที่จะทำในสิ่งที่มันถูกต้องที่มันดีหลังจากโรคระบาดหรือหลังจากอะไรที่มันคาดไม่ถึงจบไปแล้ว อันนั้นคุณจะจัดงานยิ่งใหญ่ใหญ่โตขนาดไหนปิดจังหวัดจัด อันนั้นคุณก็จัดไปเลยค่ะไม่มีใครเขาห้ามเลย เพราะวันนั้นมันถึงเวลาที่คุณจะได้เฉลิมฉลอง คุณจะได้เป็นเดอะสตาร์กันทั้งคู่แล้ว คุณก็จัดไปเลยใช่ไหมคะไม่มีใครเขาว่าอะไรหรอกค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับดวงชะตาของชาวราศีตุลกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับออร่าทาโร่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ